สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ วันนี้โค้ชจะมาแจกเคล็ดหน้าใสในวัย ห้าสิบ ค่ะ ทอทอทอ สูตรหน้าใสสำหรับวัย ห้าสิบ ค่ะ ข้อหนึ่ง ทาทันที เวลาที่เราจะทาไม่ว่าจะเป็นเซรั่ม เป็น day cream เป็น night cream อะไรก็ตามนะ หลังล้างหน้าเนี่ยนะคะ พอซับหน้าให้หมาดปุ๊บ ให้ทอทอทอ ทาทันทีค่ะ ข้อสอง ทาให้ทันค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเลือกอย่างเซรั่มที่เป็นเนื้อที่เป็น fluid หน่อยที่เป็นน้ำหน่อยอะไรเงี้ย มันดีที่มันซึมเร็ว แต่ก็ก็ต้องทาเร็วเหมือนกัน ฉะนั้นทาให้ทันค่ะ ข้อสาม ทาให้ถูกค่ะ ทาให้ถูกทายังไง เวลาที่เราจะทา ถ้าเราทาไม่ว่าจะเป็นเซรั่ม เป็นมอยเจอไรเซอร์ ทาปุ๊บทิ้งไปเลยนะ กับทาแล้วนวดนะ การทาแล้วนวดไปด้วยเนี่ยจะทำให้เราได้เนื้อครีมซึมมาแบบเต็มค่ะ ข้อสี่ ทาให้ทั่วค่ะ อย่ารีบ โค้ชบอกเลยงานผิวอย่ารีบค่ะ ฉะนั้นเวลาเราทาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเวลาห่างกันอย่างน้อยหนึ่งนาทีแต่ถ้าเกิดเราทาสักสามตัวขอสามนาทีเพื่อผิวหน้าได้ไหมล่ะ ข้อห้า ทาให้ถึงค่ะ การทาให้ถึงของโค้ชเวลาที่โค้ชแนะนำเซรั่มเนี่ยนะคะ เวลาที่เราใช้เซรั่มหนึ่ง drop หนึ่ง drop แรกโค้ชบอกเลยเฉพาะหน้าอย่างเดียว อย่าแบบหน้าปุ๊บที่เหลือไปคอไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะทำให้แต่ละที่เนี่ยมันได้ไม่เต็ม ฉะนั้นทาให้ถึงอย่างแรกหนึ่ง drop สำหรับหน้า พอทาเสร็จปุ๊บ หนึ่ง drop สำหรับคอ หลายคนหน้าตึงแต่คอเหี่ยวไม่ได้นะจ๊ะ อีกหนึ่ง drop ทาที่หลังมือค่ะ เซรั่มของโค้ชนะนะ ตัวโกเซรั่มเนี่ยโค้ชจะให้ทาคือให้ทาที่หลังมือซ้าย มือขวาไม่ต้องทา เพราะอะไร การใช้ Skin care เนี่ย ถ้าเราทำเหมือนเรากินวิตามินน่ะ เราไม่รู้ว่าเรากินไปแล้วเราได้อะไร แต่การใช้ Skin care ที่ได้ผลคือต้อง test แล้วเห็นผลต่าง เซรั่มของโค้ชเนี่ยนะคะ ตัวโกเซรั่มก็จะให้ทาแค่มือซ้ายอย่างเดียว พวกเราเห็นไหมคะ อันนี้เวลาผ่านมาประมาณแค่อาทิตย์หนึ่ง แล้วพวกเราเห็นแบบว่า คืออันนี้จริงๆเนี่ยโค้ชก็เป็นคนที่ดูแลพอสมควร แต่ก็สุดแท้แต่ก็ใช้อะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พอโค้ชเปลี่ยนปุ๊บโค้ชใช้โกเซรั่มเนี่ย พวกเราเห็นไหมคะว่า ผิวมันต่างไป ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่เจอตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช่ แล้วเราใช้ไปเรื่อยจะเป็นแบบมือขวา ไม่มีใครอยากเป็นอย่างมือขวาถูกไหมคะ ทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างมือซ้าย อยากจะย้อนวัยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ ห้า ทอเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะหน้าใสแบบโค้ชนะคะ โค้ชวีณา Selected Bellissimo Go Serum by Coach Weena นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มผสมเนื้อทอง ถ้าใครที่อยากจะหน้าใสแบบโค้ชนะคะ แนะนำเลยตอนนี้โค้ชรับ Pre Order อยู่นะคะ รายละเอียดก็คือโปรแรงแบบนี้ค่ะนะ รีบๆซื้อ ใครที่สนใจเขียนเข้ามาได้นะ บอกเลยว่าหน้าใสแน่นอน การันตี อยากหน้าใสให้ใช้แบบโค้ชค่ะ